สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Jeeranan Mangsantia
และดิฉันนางสาวธิดารัตน์ศรีเฉลิมค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอโครงการน้ำหอมโคโค่ค่ะ เนื่องจากในปัจจุบันนะคะ คนเรารู้จักเสริมแต่งดูแลเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้น เรานะคะจึงได้คิดทำผลิตภัณฑ์น้ำหอม โดยการนำเอามะพร้าวนะคะ ที่เป็นพืชในท้องถิ่นของเรานำมาเป็นส่วนผสมหลักของการทำน้ำหอมโคโค่ในครั้งนี้ค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นวัสดุอุปกรณ์วิธีการทำน้ำหอมค่ะ
ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นตอนที่ 1 เตรียมวัสดุขวดผสมหัวเชื้อน้ำหอมกลิ่นมะพร้าว หัวเชื้อน้ำหอมกลิ่น CK1 แอลกอฮอล์สำเร็จรูป สลิง และขวดพุดดิ้ง ขั้นตอนที่ 2 นำสลิงดูดแอลกอฮอล์สำเร็จรูป 30 ml ใส่ลงไปในขวดผสม จากนั้นขั้นตอนที่ 3 นำสลิงดูดหัวเชื้อน้ำหอมกลิ่นมะพร้าว 3 ml ใส่ลงไปในขวดผสม ขั้นตอนที่ 4 นำสลิงดูดหัวเชื้อน้ำหอมกลิ่น CK1 7 ml ใส่ลงไปในขวดผสม ขั้นตอนที่ 5 นำส่วนผสมที่เตรียมไว้เขย่าให้เข้ากัน ขั้นตอนสุดท้าย นำสลิงดูดใส่ขวดพุดดิ้งเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ